ไม่เคยเห็นตัวใหญ่นะ
ร้านกาแฟไม่มีหรอก
บ้าไม่มีหรอก
อะไร
เคยเห็นตัวใหญ่นะเดินมา
ร้านกาแฟมีร้านกาแฟมี
ถ่ายลง
บาทเฮ้ยเขาขายเป็นกั๊กเลยเหรอ
ใคร
กูอะไรเมื่อกี้
ถ่ายไงอ่ะ
ร้านกาแฟมีแต่สหกรณ์
G P G P G P I S
PPIS
ทางโล่ง ฟังชื่อโรบินเรียกมันเด็ก
เฮ้ย
วิ่งจริง
<laughs>
โรบิน
ว่ามาอยู่กับคนอย่างนี้เลยเนาะ
โรบินคอมมาตี้
เขาเลี้ยงไว้มันเชื่องแล้ว
ฉันมีตัวเดียวเองเหรอ
มันมีทั่วๆไปอะไรของมันมีหลายตัว
พี่เดนตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
ตอนนี้อยู่ กลาง
กลาง
ชาติเขาใหญ่
รออะไร
รอรถเสียหนึ่งคัน ตอนนี้อุณหภูมิ 28 องศา
โรบิน
มาถึงไหนอะ
ตรงไปข้างหน้า
ห้ามมารูปพี่ไปตัดต่อนะพอ
เดี๋ยวอาทิตย์นึงเราเข้าไปดูในเว็บนะ มาดูสมาชิกในกลุ่มก่อน ตอนนี้ยังไม่ครบ เพราะที่เหลือยังรอรถที่เสียหนึ่งคัน เจ๊กุ๊กหายไปไหนแล้วหลบกล้องอีก
ถ่ายนายแบบหน่อย
ชื่ออะไรคะ มาจากที่ไหนคะ
มาจากปากเซครับ เป็นทางตอนใต้ของอิตาลีใช่ไหม
พระเอกกับนางเอก เดี๋ยวเขาจะแสดงหนังกันคืนนี้นะคะ
อ๋อ
เฮ้ย เดี๋ยวเราต้องไป happy birthday เขาจะเป่าเทียนในเต็นท์
เขาบอกให้ไปยืนรอเต็งให้นะร้องเพลงนะ
การสองเต็นท์เป่าเต็นท์พี่กุ้งก่อนแล้วไปเป่าเต็นท์ฝั่ง
เฮ้ยพี่เป่าไปแล้ว
เฮ้ยเราเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนเสื้อตรงนู้นดิเอา
เปลี่ยนทางเข้าเลยก็ได้มั้ง
ทางลงด้วย
เออทางลงก็ได้ มีห้องน้ำ
พอทางเข้าก็ต้องกลับไปอีกรอบเลย
ทางลงมีห้องน้ำทางเข้างานไง
ไปอีกรอบไหมล่ะ
ไปไหนแล้วกวาง
หายไปแล้ว ไม่ยอมเรียกชื่อมันเลยไปเลย
บินชื่อโรบิน
นี่คือหน้าของคนอาการที่ขับรถมา
อันนี้คนขับรถ
เฮ้ย เดี๋ยวพี่ไป test
เป็นไงเนี่ย
เอาของลงมาเนี่ย
เป็นไงบ้าง
นิดหน่อย
เมื่อยไหม
โอ้ย
เมื่อกี้โค้งเคิร์งไม่ยอมเบรกเนาะ
เดี๋ยวแพ้เขา
อากาศนี้เป็นไง เย็นปะ
ฮะ
อากาศเย็นปะบนเนี้ย ดีกว่าข้างล่างไหม
เยอะ คลายควัน